สวัสดีครับ ในการใช้ Prompt หรือว่า Text นะครับเพื่อจะไปสร้างงานด้วย เอ ไอ นั้นนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราอยากจะได้นั้นเราต้องพิมพ์ยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์จะมาแนะนำเว็บไซต์ Hugging Face ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของเว็บนี้ก็คือนะครับ เราจะอัปโหลดรูปเข้ามานะครับให้กับในเว็บนี้ จากนั้นมันจะเขียน prompt ให้เรานะครับว่าถ้าคุณอยากได้ภาพแบบนี้ คุณต้องเขียน prompt แบบนี้ มันจะได้ภาพแบบนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ drop image here or click upload นะครับ ให้เราคลิกไปที่ click to upload ได้เลยนะครับ จากนั้นไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราต้องการจะให้มันเขียน prompt หรือว่าไปสร้าง prompt ให้เรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมเตรียมภาพไว้นะครับอ่ะสมมติว่าเป็นภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กด Open เข้ามานะครับ เมื่อกด Open เข้ามาแล้วนะครับ ข้างล่างมันจะมี Select Mode นะครับว่า Best ดีที่สุด Classic หรือว่าเร็วนะ Fast นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีปุ่ม Submit ตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เมื่อได้รูปเข้ามาแบบนี้กด Submit เลยครับ พอกด Submit เสร็จนะครับ มันก็จะ processing นะครับ ก็คือมันจะวิเคราะห์ภาพแล้วนะครับว่าการที่จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ต้องเขียน prompt ยังไงเห็นไหมครับ มันได้ prompt มาแล้ว จากนั้นเราก็แค่ copy prompt นี้นะครับผมจะ copy เลยนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปเว็บไซต์ที่ใช้ในการสร้างภาพด้วย เอ ไอ นะครับ อย่างเช่น Clipdrop Midjourney นะครับ Bing Creator Image หรือ Leonardo อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปใช้เว็บนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test นะครับ มาที่ Clipdrop ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะวาง prompt ลงไปตามนี้ จากนั้นจะกด generate นะครับ ดูซิว่านะครับ prompt ที่เราได้จากนะครับ Hugging Face นี้นะครับ และนะครับให้เว็บสร้าง เอ ไอ จาก prompt ให้เรานะครับ มันจะได้ภาพมานี่ใช่ไหมครับ ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีหลายแบบเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test นะครับ Bing นะล่าสุด Bing Image Creator นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการอัปเดตนะฮะ อัปเดตเป็นเอ่อ เอ ไอ ที่สร้างภาพออกมาได้สวยงามนะครับ พอเข้ามาที่ bing dot com slash create นะครับ ผมก็จะ Control V นะครับ ลองวาง prompt มาที่ Bing นะครับ จากนั้นก็ลองกดปุ่มสร้างดูซินะครับ ดูซิว่า Bing จะสร้างภาพนะครับ จาก prompt จาก Hugging Face ตัวนี้นะครับ ออกมาได้เหมือนกันไหมหรือสวยอ่าเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ โอ้ภาพสวยงามเลยครับนี่นะฮะลองลองดูนี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ ภาพโดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะพิมพ์คำว่าอะไรมันถึงจะได้ภาพแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเว็บนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ เราก็ลองอัปโหลดภาพเข้ามานะครับ แล้วก็ Submit เอา prompt นะครับ แล้วก็ลองไปใช้ประโยชน์นะครับ จาก prompt เหล่านี้ก็แล้วกันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ